ครูคริสตี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้แฟนเพจทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ วันนี้มาคุยเรื่องการเลือกกองทุนค่ะว่าหลักการในการเลือกกองทุนที่เราจะลงทุนต้องดูอะไรบ้างนะคะ ตอนแรกเราต้องดูว่ากองทุนนั้นไปลงทุนในอะไร และเราเชื่อแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ว่าจะลงทุนในรายประเทศนะคะ ในประเทศจีน ประเทศอินเดียนะคะหรือว่าลงรายธีมที่เป็น investment theme หรือที่เรียกว่าลงในพวกกลุ่มเทคโนโลยีหรือ healthcare ก็ต้องวิเคราะห์พิจารณานะคะว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย กลุ่มนี้จะไปได้ดี ประเทศนี้จะไปได้ดีนะคะ อันที่ 2 ก็คือตัววัด benchmark ของตัวผลประกอบการว่าถูกต้องกันไหม เช่น ถ้าเราลงทุนในหุ้นของประเทศจีน ตัววัดก็ต้องเป็นดัชนีของหุ้นในประเทศจีนนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปด้วยกัน อันที่ 3 คือขนาดของกองทุนนะคะ ควรจะใหญ่พอสมควรนะคะ เราไม่ควรจะเป็นรายใหญ่ของผู้ถือหุ้นในกองทุนนั้น หรือผู้ถือหน่วยของกองทุนนั้นนะคะ เราไม่ควรจะถือเกิน 10%ด้วย ตามหลักการของกลต.และไม่ควรถือเกิน 1 ใน 3 นะคะ หรือ 33% แต่ว่าแค่ 10%ก็เยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นไซส์ของกองทุนค่อนข้างสำคัญนะคะ ไซส์หลักๆที่จะไปได้ดีและสามารถลงทุนได้อย่าง happy มีความสุขนะคะ เราสบายใจก็คือไซส์ตั้งแต่ 100 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ การผันผวนในอดีตนะคะที่วัดโดยค่าความเสี่ยงที่เรียกว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า standard deviation ดูว่าผันผวนมากน้อยแค่ไหนใน 1 ปี 3 ปี 5 ปีย้อนหลังนะคะว่าเรารับได้ไหมโดยเฉพาะผันผวนในขาลงนะคะ ผลตอบแทนที่แย่ที่สุดในช่วงวิกฤต ก็ควรจะต้องมานั่งเทียบด้วยนะคะว่าตอนเกิดวิกฤต โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ก็คือวิกฤตล่าสุดที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ผลประกอบการของกองทุนนี้ติดลบมากแค่ไหน แล้วเราจะได้รู้ว่าเวลาติดลบนั้นเรารับได้ไหมหรือรับความเสี่ยงได้ขนาดนั้นไหมนะคะ แล้วก็การขายออกหรือ exit door นะคะว่าเราสามารถขายได้ทุกวันไหม การขายได้ทุกวันนี้จะปลอดภัยเราที่สุด เพราะว่าเงินทุนของเราเวลาเราจะขายเราต้องขายได้เลยนะคะ บางกองอาจจะมีข้อกำหนดว่าขายได้เฉพาะวันนั้นวันนี้ ขายได้อาทิตย์ละเท่าไหร่ ขายได้เดือนละกี่ครั้ง อันนี้จริงๆแล้วถ้าให้ดีที่สุดคือต้องขายได้ทุกวันนะคะ เพื่อประโยชน์ของเราเอง และข้อสุดท้ายก็คือดูค่า fee ค่า fee ก็มีหลายแบบนะคะ ค่า fee อาจจะเป็นมี front end fee ก็คือหักไปในช่วงแรกที่เราลงทุน หรือ back end คือหักออกตอนที่เราได้รับเงินคืนนะคะ แล้วก็รวมถึงค่า fee ในการบริหาร ความจริงไม่ได้เป็นข้อกำหนดหลักๆ ตั้งข้อหนึ่งในการดูการเลือกการลงทุนนะคะ เพราะว่าถ้าเราคิดจะลงทุนแล้วเนี่ยยังไงต้องลงทุนให้คุ้มกับค่า fee นะคะ แต่ว่าเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบกับกองที่ ลงทุนในสิ่งที่ใกล้เคียงกัน หรือสำหรับกองเป็นกองดัชนีนะคะ ถูกใจแล้วอย่าลืมแชร์เพจ Fund FinFin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ